สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอย่างอค่อนข้างอาการค่อนข้างจะหนักนะครับผมแนะนําผิตพัธุ์คือโมดิโมดิที่เป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนครับโดยเฉพาะมาจากมะลักขี่นกนะครับมะลักขี่นกของเราเนี่ยเรามีการสกัดโดยวิธีพิเศษนะครับจึงได้สารสําคัญในปริมาณที่สูงและสารสกัญที่สูงเนี่ยออกฤทธิ์ไปก็เรียกว่าทําหน้าที่แทนอินซูลินไรของเบา คือทาหน้าที่แทน,น,แทนอินซูลินนะครับคนเป็นเบาหวานเนี่ยสายเหตุเกิดจากการที่ว่าตับกนเนี่ยผลิตอินซูลินได้ไม่พอหรืออินซูลินที่มีในร่างกายเนี่ยมันไม่ทํางานก็เรียกว่ามันรีสซิเพนต์เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดปัญหนาน,นี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับน้ำตาลที่เรากินเข้าไปหรือ,รอแป้งเพิ่มที่อย่างที่เรากินอาหารเรากินเข้าไปเมื่อย่อยเป็นน้ําตาลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำตาลเหล่านี้ไม่สามารถซึมเข้าสู่เซลล์ไปผ่านไปผ่านไมโทคอนเดรียรเพื่อแปลงแั้ว้เป็นพลังงานใช้ประโยชนไ์ได้ ก็ทําให้ปริมาณของอปักูโคดในกระแสเลือดนีสูงสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรไตจะทําง,งานหนักสุดท้ายก็เกิดภาวะไตาวายปเปิดภาวะไตาวายสิ่งที่ตามมาโรคต่อเนื่องจากเบาหวานก็จะเยืะแยะไปหมดเลยบางคนบางคนขึ้นตกที่ตาก็ทําให้เกิดตาบอดได้นะครับไปที่ปลายประสาทมือเท้าก็แผลก็าหายช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นไอ,ไอสารสกัดของเราเนี่ย จากมาล็ที่ลกเนี่ยทำหน้าที่อินซูลินไลท์คอมเพลวความหมายคือไปทําหน้าที่ทดแทนอินซูลินที่มันขาดหายไปหรือมันไม่ทํางานโดยทําให้บัตกรูโค,คสในกระแสเลือดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถถูกผลักเข้าสู่เซลล์เมื่อผลักเข้าสู่เซลล์เซลล์ก็สามารถนํากรูโคสเหล่านี้มาแปลงเป็นพลังงานจึงทําใหเ้เลือดของเราเนี่ยมีประมาณของบัตกรูโคสในภาวะที่ปกติและขณะเดียวกันเนี่ยนะครับความอ่อนเพลีย เพียงแรงจากการที่วัดร่างกายขาดน้าตาลทั้งทั้งนีงกระแสเลือดมีน้ำตาลสูงนะครับก็น้ําตาลเข้าไม่ได้ตรงนี้มันก็จะลดหายไปความสุดชื่นของคนผู้ป่วยหลังจากที่ทานโมดิมันก็จะกลับมาภาวะปกติใชค้คลื่นได้ปกติแต่ได้ได้เหมือนเดิมการทานตัวนี้นะครับผมอยากจะกบอกว่ามื้อไหนก็แล้วแต่ที่เราทานอาหารเราก็ทานโมดิสัก2แคปซูลแต่มื้อไหนที่เราไม่ทานเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทานโมดิเพราะเหตุว่า เราไม่มีปริมาณอาหารหรือน้าตาลที่สูงเส้นเลือดสูงเราไม่เป็นข้อไป่ทานมื้อไหนเราทานสิ่งที่เป็นแป้งหรือน้ำตาลน้อยเราก็อาจจะทานแค่มไม่เดียวแต่มื้อไหนจะเกิดว่าวันนี้อยากจะกินทุเรียนอยากจะกินของที่เราชอบชอบมีเป็นนานแล้วเราก็เพิ่มปริมาณของโมดีเพื่มอีกนิดนึงเพื่อไปชดเชยน้ําตาลที่มันสูงเส้นเลือดให้ผลักเข้าไปได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ง่ายๆของการอาหารเสริมสาหรับโรคเบาหวานนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นในสภาพจริงของครอบครัวผม ตระกูลผมเป็นตระกูลเบหาหวานทั้งฝ่ายคุณพ่อผมทั้งฝ่ายคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเบหาหวานทั้งเอ่อกัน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 ทั้งกั Solar, Solar, ideally, Solar, ında, weakened, хотя, นทั garden, ้งสองอสองสองสอง,ง,งของสองครอบครัวนะครับสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยได้รับผลกรตัวเนี้ยทั้งทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พ้นผมก็เป็นเบหาหวานน้องชายผมเนี่ยเสียชีวิตเพราะเบาหวานไปมาสิบกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วตัวผมเองก็เป็นเบหาหวานมาถึงวันนี้นก็ร่วมยี่สิบปีแต่ว่าผมใช้เพื่อ่างคนปกติ พราะทุกครั้งของการทานอาหารผมจะทานโมดิส,สองแคปซูลแล้ววันไหนที่ผมทานทุ้เรียนผมก็ทานเพิ่มมากขึ้นมือ้อเย็นมื้อไหนที่ผมไม่ทานข้าวผมก็ไม่ทานต้องไม่ต้องทานโมดิเนี่ยผมใช้ชีวิตโดยอย่างนี้ไม่มีใครครู้ว่าผมเป็นเบาหวานนะครับเบาหวานกับผมก็เป็นเพื่อนกันที่เราอยู่ด้วยกันเป็นเวลานานแล้วเราก็ไปทํรลายกันจากการที่เราใช้โมดิเนี่ยครับมาเป็น,มา,ปนมาเป็นตัวประสานให้เราสองคนถือเพิ่มกันได้ นะครับที่อยากจะเปิดเป็นหนึ่งมีความหวังนะครับที่เราไม่ต้องไปทานยาเคมีเพราะการทานยาเคมีสุดท้ายปริมาณยาต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันเอาไม่อยู่นะครับตั้งแต่เริ่กตั้งแต่เพื่อปริมาณยาจะกินเรากินยาอาจจะเม็ดเดียวก็เพิ่มเป็น3เม็ดจากนั้นก็ต้องเพิ่มยาตัวอื่นเพิ่มเข้ามาสุดท้ายขึ้นมาก็ต้องไปฟอกตงฟอกไตแล้วการใช้ชีวิตก็ไม่ปกติสุขนะครับเราสามารถอยู่กับเบาหวานได้ด้วยการปฏิบัติตัวของเราให้ดีแล้วก็ เข้าใจในแง่ของการทานยาก,ก็คือมื้อไหนเราทานอาหารที่มีโปรตีนหรือที่มีแป้งเยอะเราก็ทานโมดิเพิ่มขึ้นไปแต่มื้อไหนที่เราไม่ได้ทานเราก็ไม่ต้องไปทานโมดิ์มันนะครับอย่างนี้เราก็สามารถอยู่กับเบาหวานได้จนวันตายนะครับ